Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เอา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 สุราษฎร์พิมราดราด
Bitch, I did it, I made it, I'm loved and I'm hated. I started from the bottom.
กราบสวัสดีครับผมอยู่ผม Street Real Car เออก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะก็คอมผมติดอยู่ที่บ้านเล็กนะน้ำท่วมมากเลยผมก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านแม่สักพักหนึ่งแล้วผมก็ที่นี่ก็ได้ท่วมมากเลยก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆข้างบ้านกันนะเพราะว่าในตัวเมืองมันเข้าไม่ได้นะรถสัญจรไม่ได้ก็ที่จริงในตัวเมืองหรือว่าอำเภอข้างๆรอบๆจังหวัดนครศรีธรรมราชมันจะท่วมมากกว่าที่นี่นะที่นี่มันท่วมแค่นิดเดียวนะก็ลองดูข้างๆนะ ก็ไม่เยอะ เอ้ย ก็ไม่เยอะนะแต่เดี๋ยวผมจะไปดูบ้านที่ผมตัดคลิปนะมันก็เยอะพอสมควรอยู่ก็ เข้าอ่ะเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆ
พาไปดูเรือนู่นก็มี
เอาไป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 
บอกว่ามีคนขี่เรือด้วย
ก็ที่นี่ก็เน้นขับเรือนะไม่ได้ขับรถแล้วนะนู่นดู เขาไปไกลแล้วอะ นู่นเจ้าหมาโง่นู่น เจ้าหมาโง่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะ
น้องว่าไปเดินข้างหน้าเลยไปกัน
มาดูรถมาดูรถ ก็ที่นี่ก็ไฟฟ้าไม่มีนะเขาตัดไฟหมดเลยนะทุกคน นี่รถผมก็น้ำท่วมไม่ทันนะ เออ ข้างล่างข้างล่างนี่ก็น้ำท่วมหมดเลยครับก็ได้เอาย้ายมาจอดที่นี่ก่อน ก็ชุดใหญ่ครับ โอเคเดี๋ยวผม จะพาเพื่อนไปดู
นี่มันเรือนเนาะ
โอเคก็กล่าวสวัสดีนะครับผมชุดใหญ่เลยครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูในบ้านนะ นี่เดินลุยนะ โอ้ คลิปก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี <laughs> ปล่อยลงก็ไม่ได้ย้ายคอมก็ไม่ได้ ผมหาแบตโกโปรอีกอันนึงไม่เจอไม่รู้ผมตั้งไว้ตรงไหน ท่วมทุกส่วนท่วมทุกบ้านนะในนครศรีธรรมราชนะน่าจะเกือบจะไม่มีบ้านไหนเลย ท่วมเยอะสุดนะที่ผมเห็นมา เยอะจัด ท่วมเยอะสุดเลยในรอบๆหลายปีที่ผ่านมาผมให้ดูบ้านคนอื่นกันเดี๋ยวไม่ใช่แต่บ้านผมนะบ้านผมนี่ถือว่าน้อยนะเพราะว่ามันแค่ นิดเดียวเองอะ บ้านผมนี่แค่นิดเดียวเอง บ้านคนอื่นนี่มีเอวโอ้โหอกก็มีอะบางคนอะ อืม จะพาไปลุยบ้านคนอื่นกันว่าเป็นประมาณไหน หนัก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  ตอนเมื่อวาน ยังไม่หนักขนาดนี้ครับเมื่อวานมันยังไม่หนักเท่านี้นะมันแค่หน้าบ้านนิดเดียวเองครับเดี๋ยวผมค่อยแปะรูปให้ดูนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยสู้มาแล้วมือวิ่งตา ไป โอเคก็กลับสวัสดีนะครับผม เอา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  สุราษฎร์พิม
เมื่อ
ราดราด
ยกตียกตียกตี
โยนเครื่องให้ไปนะ
อู้
ดังกล้องเลย
กูเดินกูเล่นน้ำไปแล้วกูกู เอ๊ะ
เอกไหม
ไม่อะไม่ไม่ไปไหนเลย
น่าจะไม่เฮก ห้าอย่างเดียว
อย่างเดียวลื่นนี่
วันไหม
ลื่นจริงไม่ใช่เลยคือกูลื่น
โอเคก็กราบสวัสดีใหม่นะครับผมเมื่อกี้ลื่นนะครับผม ลื่นลื่นมันลื่น ลื่นนิดนึง
มันรัดมันรัด
มันราดมันราดภาษาใต้เรียกราดนะครับ
ใจเย็นๆนิด
ตกใจไหมอ่ะ มาตกใจดิ
กูไม่เจ็บไม่ได้ที่นี่มึง
โอเค ผมได้พาแฟนไปเอาชุดนะในบ้านนะ เออเดี๋ยวบ้านแฟนมันตกไอ้ท่วมหนักมากเลยหนักกว่าบ้านผมเยอะ เดี๋ยวผมจะให้แฟนวัดระดับน้ำให้ดูนะวัดระดับน้ำให้ดูหน่อยดิครับ
ไปวัน
ไป
ไม่เอา
เดินนำดิ
ไม่เอา
เดินนำดิ เออวัดระดับน้ำดิโหตอนนี้ขานะครับผม
น้ำไอตี
อุ้ย ลึกว่ะ
สู้ระดับน้ำไอตีที่นั่นก็ลื่นแล้วเนี่ย
ไม่แกล้งอยู่แล้วครับ โอเคนี่ก็เดินมันอยู่ถึงไหนแล้วครับดูขาหน่อยครับเดินไป
ไม่เอา
เดินไป
ไม่เอา
เยอะแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่เดินเป็นโอ้โหเยอะนะตอนนี้ก็ถึงหัวเข่าแล้วครับ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อเชียกิ้งกือกิ้งกือครับ
ไส้เดือนครับอุ้ยกินก็เลย ผมนี่
บานเลยครับ แย่ เมื่อกี้ก็เจองูนะเออมันมีหมดอะครับ
โนนกับ
โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องเดินสักพักหนึ่งก่อนนะ
สาหร่ายโอกาเมะ
นี่ก็เป็นสาหร่ายโอกาเมะนะครับผมรู้มาจากประเทศไหนเหมือนกันถุยเฮ้ยอ๋อบ้านหลังนี้ไม่เข้านะครับแต่เกือบครับผมปิ่มปริมอีกสักห้าเซนก็เข้านะครับนี่ก็เป็นวันที่สองเนาะสองอย่างการท่วมนะครับตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับตรงนี้ถึงน่องนะครับ รายงานผลนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้อ๋อทำไมเนี่ย
อ่ะไม่เอา
โอ้นี่ก็จะลึกหน่อยนะข้างหน้าเนี้ยเดี๋ยวลงมาวัดระดับน้ำให้ดูหน่อยครับ
ไม่เอา อย่าเออที่ให้สู้ต่อ
ไอ้ วัดระดับน้ำหน่อยวัดระดับน้ำให้หน่อยเร็วเออเร็ว เร็ว ไปไหน คุณไปไหน ปัง เฮ้ยมันท่วมข้าเนี่ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
อ่า
<laughs> อุ้ยสามพันคันนี้สไลด์มาเลยนะครับผมมาให้ลอง <laughs> อ๋อ ใครเป็นคนขับครับฝนตกแบบนี้ใครขับดี เวียบสไลด์มาเลย
สไลด์มาเลยได้ไงได้อะ
สดมากเลยเฮ้ยมึงอย่ายืดเส้นยืดสายอย่างงี้ดิครัว เฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟก่อทางด้วยเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยลื้อลื้อดอมลื้อ
Got the motion,
เฮ้ยลื้อลื้อ
Pulling out the coupe at the lot.